นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ The Best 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 ของเรานะคะ ขอรุ่นที่ สามสิบสอง ค่ะ ตัวดิฉันเองนี่นะคะเป็นเลขานะคะ แล้วก็ขอแนะนำให้รู้จักกับท่านประธานรุ่น The Best สามสิบสอง ค่ะ คุณธนกรค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ The Best สามรุ่นสามสองของเรานะครับ ก็เดินทางมาถึงจุดจุดนึงแล้วครับ ถ้าจะถามว่าหลักสูตรเป็นยังไงบ้างนะครับ The Best เนี่ยเหมือนทะเลครับ ความรู้กว้างขวางมากฮะ เก็บกันไม่หมด แต่ทะเลไม่เคยหลับ
ขอเชิญประธานอันดับสองของเรา พี่ถากูลค่ะ
พานะครับ ยังไงขอเชิญรองประธานอันดับสามเลยครับ ขอเชิญครับพี่ปิ๊
ก็ ตอนที่เข้ามาวันแรกเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็สอนผม พวกเราบอกพวกเราทุกคนนะพื้นฐานตั้งแต่เดินขึ้นไปบนเวทีนะ บอกว่าขอให้เดินอย่างสง่า ให้เดินขึ้นไปเวทีอย่างเสือนะฮะ แต่โทษทีนะเสือตัวนี้ยิ้มยากจริง
เห็นไหมครับโทษครับเห็นไหมครับวันวันนี้มือผมไม่สั่นแล้ว วันแรกมือสั่นอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ วันนี้ไม่สั่นเลยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ลำดับต่อไปนะคะ เรามีเหรัญญิกคนสวย สวยถึงสวยมากสวยที่สุดค่ะ ขอเชิญพี่เพนพรค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ รับให้เป็นเหรัญญิกของของรุ่นนะคะ ก็มาเรียนที่ The Best นะคะ มีความสนุกมาก แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะ ได้เพื่อนๆที่ดีอะค่ะ ขอตบมือให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเรายังมีเหล่าเพื่อนๆค่ะ ขอเชิญน้องส้มโอคุณหมอคุณธัญวัฒน์นะคะ คุณเก๋ดาหน้ากันเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ เรียนกับ The Best เหรอครับ ต้องอย่างนี้ครับ โอ๊ย เออ
น้องส้มโอเป็นไรคะ
มันตรงใจครับ
ดิฉันก็ตกใจนึกว่าถูกแทงใจ
มันตรงใจมากนะครับ การสอนอย่างนี้ กับเนื้อหาอย่างนี้ สุดยอดครับ ต่อไปนะครับ ขอเชิญคนที่หล่อน้อยกว่าผมหน่อย คุณการครับ
กอดนั้นสำคัญชะไหน กอดที่อบอุ่นกอดจากอาจารย์อริสาค่ะ กอดนี้ทำให้ดิฉันกอดแล้วกล้ากล้าวค่ะ
หญิงเก่งของเราครับเนี่ยคนสวยและอบอุ่นครับได้คุยกับพี่เขาแล้วเนี่ยอบอุ่นมากๆครับเนี่ยผมจากแต่เดิมเนี่ยกลัวไมค์มากๆบัดนี้ไม่กลัวแล้วครับไม่ เห็นงูกับไมค์วิ่งไปจับไมค์ก่อน
ที่มาเรียนกับ The Best ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งความรู้ และ ที่สำคัญ ได้อะไรดีคะขอเชิญคุณธัญวัฒน์แล้วกัน
เริ่มมาก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกความกันเองของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ทำให้รู้สึก ไม่เสียแรงไม่เสียกำลังใจเลยที่ได้มาเรียน The Best นะครับ ขอน้องสุดหล่อแล้วกันน้องการครับ
กับอาการประหม่ามือเหงื่อออกใจสั่นใจเต้นแรง The Best แก้ท่านได้ครับ สำหรับไมค์ผมกลัวเหมือนเดิมครับ แต่ผมควบคุมได้ครับ
The Best ให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราครับ พี่พรเพนพี่พรเพน
ก็ยินดีกับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะรักกัน ตื่นเต้นตกใจประหม่าทุกคนเป็นได้ แต่เราพวกเราปัจจุบันเนี้ยเราหายไปแล้ว แล้วคุณล่ะคุณหายหรือยัง
ต่อไปขอเชิญพี่อุศนีค่ะ
อ่าค่ะ ก่อนที่จะมานี้นะคะ เห็นคำโปรโมทของอาจารย์บอกว่าอะไรนะมือสั่น อะไรเนี่ยนะคะมือสั่นมือไม้สั่นเอ่อถ้ามาเรียนกับอาจารย์วันเดียวก็หายนะคะ บอกว่าบอกกับตัวเองว่าโถเอ้ยกับอุศนีไม่มีทางหาย
ดิฉันไม่กล้าพูดเลยแล้วก็สั่นมาก แต่วันนี้ดิฉันได้รับมิตรภาพจากเพื่อนๆ ก็เลยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ สามารถพูดได้แล้วค่ะ
The best is the best ค่ะ ถ้าท่านไม่มาลองดูท่านก็ไม่รู้ว่า the best is the best เป็นอย่างไรค่ะ
ผมเหมือนมาลองของนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ว่าผมก็อยากจะฝึกมามาฝึกพูดมาอะไร แล้วเพื่อนก็บอกว่าให้มาที่ The Best มีเพื่อนแนะนำมา ผมก็มาฝึก อยากเหมือนลองของว่าดูซิว่าอาจารย์เขาจะสามารถสอนเราได้ไหม จากที่เราพูดพูดไม่เป็นเลย พูดไม่เก่งเลย ไม่เคยพูดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์ทำได้ครับ คุณลองมาดูครับ
แล้วคุณได้ของไหมคะ ได้ของกลับไปไหมคะ
ได้เยอะแยะเลยครับ
ค่ะ
เพียบ
ต่อไปคุณวสันต์ค่ะ ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณวสันต์เชิญค่ะ
ก็จะมาพูดที่นี่ครั้งแรกครับ เอ่อแล้วก็วันที่สองจดมาพูดก็ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เอ่อไม่ต้องเขียนสคริปต์นะครับ
ก็ท่านอาจารย์ท่านสมาชิก และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ พวกเราทุกคนได้ใบประกาศทุกคน ถูกต้องไหมครับ ครับผมครับพวกเราผ่านมาหมดแล้วครับ การอบรมนะครับเอ่อก็เราพวกเราก็จะนำสิ่งที่ดีๆ ที่อาจารย์ได้สอนเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราจะนำไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็ไปสร้างเสริมไปหมั่นทบทวนนะครับ เพื่อเราจะได้เป็นหนึ่งนะครับเหตุที่เป็นหนึ่งเพราะว่าของเรารุ่นที่สามสิบสองเห็นไหมครับสามสิบสองนี่เราครบสามสิบสองประการของร่างกายเรา ผมอยากจะว่าสาม สอง หนึ่ง The best รุ่นสามสองต้องเป็นหนึ่งถูกต้องไหมครับ The best is the best.